มืออาชีพ
ก็แม่พีคนเดียวก็ล่อเป็นไล่หนึ่งคนเดียวแล้วดัง
โอ้โห
ล่อเป็นไปทำงานบนเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะทุกคนนะแม่พีบอกว่า ดำนาเมื่อวานสามร้อยมัดนะครับ ป๊อดแปดคนสามร้อยมัดนี่ตกคนละกี่มัดนะ นะตกคนละ ห้าสิบมัด ห้าใช่ไหมเฮ้ย
ไม่ถึงคนละสามคนละยี่สิบสามสิบมัด
หกหกสิบ หกแปด
แปดคนคนละสามสิบมัด
สี่สี่หกไม่ใช่ แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสองอ๋อคนละ คนละ เกือบเกือบสี่สิบมัดโอ้สามสิบกว่า
มัดก็บอกได้ยังไปไล่อยู่
คนละสามสิบกว่ามัดนะฮะแม่พีเมื่อวานนี้ดำนาเขาเล่าให้ฟังตะกี้นะสามร้อยมัดแปดคนนะกล้านะโอ้โห เยอะมากนะสามสิบกว่ามัดนะพี่เสือเต็มที่วันหนึ่งก็ไม่น่าเกินสิบนะฮะเผลอๆประมาณหกหรือแปดด้วยซ้ำนะครับ
หัวตะวัน
ป้าทีมงานดำนานะครับ
ต้นยาง
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะนั่งอยู่ที่ตลาดน้อยนะครับผมนะไม่เหมือนไม่เหลืออะไรเลยนะฮะเหลือเพียงขยะที่เราการเก็บใส่รถไปทิ้งนะครับ ตอนนี้นะฮะตลาดน้อยลุงพลก็กลายเหลือเพียงแต่ความว่างเปล่านะครับเดี๋ยวพี่เสือเก็บเศษปูนไปทิ้งเลยดีกว่าเนาะ เศษเศษปูนเก็บโยนไปข้างหลังเนาะนะทุกคน
มันจะได้เต็มคลอง หนักเด้อน่ะ
มดประเด็นน่ะมันมีมด
กิ้งเอากิ้งเอาเอาไม้งัดกิ้ง
มดเยอะมาก
อย่าไปยกเด้อมันหนักกิ้งเอา มันใหญ่นะจับไปเรื่อยๆจับไป เรื่อยๆเลยเอามือผลักไปผลักไปมือหนาเอาใจน่ะ
มันยกได้แต่ประเด็นคือมันมีมดเยอะ
อย่าไปยกมันหนักมันเป็นปูน
มดมันสิกัดเอา
ผลักไปขึ้นไปนะเออขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องยกขาไปยก
วิธีการยกของหนักนะฮะเขาไม่ให้ก้มยกนะฮะ ให้ให้นั่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ยกหนึ่งสองสามแบบนี้นะฮะทุกคนนะครับพี่เสือเรียนมา ถ้าเราก้มยกนะฮะหลังจะหักนะฮะ ให้เรานั่งย่อแบ่งตูดซ้ายตูดขวานะฮะค่อยๆยกนะครับทุกคนนะครับ นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ต่อนะฮะนั่งโม้ลืมอ่านคอมเมนต์ นั่งโม้เพลินลืมอ่านคอมเมนต์เลยนะครับ
คือเก้าอี้สีฟ้านะ
ขอบคุณคุณถนอมศรีนะฮะคุณ ดับเบิลยู คิว คิว นะฮะคุณพยอมนะฮะคุณแม่รัตนานะฮะสวัสดีครับผมอ้าวหนึ่งพันไลค์แล้วเหรอโอเคเดี๋ยวพี่เสือลงไลฟ์ก่อนนะครับ ลงไลฟ์ก่อนดีไหมนะ เอฟ ซี แอดมอมแมมวางลิงก์ของ อี พี สามให้หน่อยที่เป็นปกทะเลหมอกนะแอดมอมแมมนะครับพี่เสือไม่มีเครื่องวางนะครับ พอดีไลฟ์สองเครื่องนะฮะ สวัสดียามเช้าจ้านะฮะดีมากอยู่ตรงนี้จะได้ดูไม่เหงา <laughs> นะครับขอบคุณครับผมคุณจินดารัตน์นะฮะคุณทองดีคุณบุญนะฮะคุณศิระประภานะครับผมขอบคุณทุกท่านนะฮะ คุณกกขอขอคุณบิ๊กบูมนะคุณซัมซุงทีจีคุณสศิมานะผมคุณนิตยานะฮะ ขอบคุณนะครับ แอดมอมแมมวางลิงก์ที่เป็นปกทะเลหมอกให้หน่อยนะครับผมนะครับ เนื่องจากว่า นะ ไอ้เครื่องที่รับรับชมกันอยู่ หนึ่งพัน ไลค์เนี่ยตอนนี้มันหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะนะครับจะได้กระโดดไปต่อที่ปกทะเลหมอกนะซึ่งพี่เสือจะเป็น อี พี สามจะ ลืมนะลืมใส่ number นะ number อี พี เนาะนะครับ ขอบคุณคุณละออนะครับผมคุณอุบลรัตน์เยี่ยมมากรู้วิธี save ตัวเองนะครับขอบคุณคุณ อุดมรัตน์นะฮะขอบคุณคุณพยอมนะฮะคุณแม่รัตนากระโดดมาสองเครื่องแล้วนะขอบคุณนะครับผม แม่หวังไม่ย้ายหรือคะแอดเสืออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามแม่หวัง อ่ะไปถามแม่หวังก่อนนะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนี้นะฮะจริงๆแล้วเมื่อวานอ่ะลงคลิปไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้แม่หวังก็ไลฟ์อยู่ด้วยนะนะครับ ท่านที่รับชมเสือพาไปก็อย่าลืมนะฮะกระโดดไปรับชมช่องแม่หวังสิริหวังได้ด้วยนะครับผมนะครับ อ่ะ